สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมดอลล่าร์นะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ อ่านครบริรักษ์นะครับ อันนี้คือเป็นชื่อสำนักสงฆ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ ก็คือเจดีย์สีส่องฟ้า นี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ นะครับ มื้อนี้นะครับได้ยินว่าพระอาจารย์นะครับ เพิ่นสิทำพิธีนะครับ ขอโชคขอลาภแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขอนะครับ พี่น้อง เพิ่นสิมีลูกศิษย์เพิ่นนะครับ เป็นคน ขอนะครับ แค่เพิ่นทำพิธีให้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไป เบิ่งว่าเพิ่นสิทำพิธีกันแบบใดนะครับสำหรับผู้ใดนะครับ ที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะหม้องใดมีหวยดีหวยเด็ดหวยเด่นหวยดังนะครับ ดอลลาร์นะครับก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งการทำพิธีของเพิ่นเลยครับผม อันนี้ครับเป็นบรรยากาศเดี๋ยวผมสิย่างเข้าไปในศาลาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มทำพิธีกันอยู่ ครับการทำพิธีของเพิ่นก็สิยาวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็รวบรัดตัดตอนออกมาตอน เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิย่างไปเอา
มาติดตามไปก่อน
นะครับ โชคเอาลาภนะครับนี่ครับ เพิ่นทำพิธีเรียบร้อยแล้ว นะครับผมมันยาวพี่น้องนะครับก็เลยตัดมาเป็นบางช่วงบางตอน นะครับผม
บานนี้จะเฮาไปก่อน
เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับผมตอนนี้
เอาแม่ย่างก่อน ลุกขึ้นย่างไปเลย นี่ ย่างตาม ย่างย่างก่อนผู้ใดสิไปทายเอาข้างหน้าเท่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ซาซาให้เพิ่นลุกนำเฮา
ครับแล้วก็สิย่างตามไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวไปไหว้ตรงรูปปั้นนะครับกุมารทองก่อน แล้วก็สิเข้าไปในศาล ปู่ย่า นะครับผมเพื่อทำการ ขอโชคขอลาภนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราย่างไปพร้อมๆกัน นะครับผมนี่ครับ ญาติโยมก็มาหลายพี่น้องนะครับมื้อนี้ อันนี้นะครับรู้สึกว่าเพิ่นสิ ทำพิธีขอเป็นงวดที่สองนะครับงวด แรกงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องเพิ่น ทำพิธีขอได้สามหกศูนย์ นะครับเพิ่นเว้าอยู่แต่ผมตัดคลิปเป็นบางช่วงบางตอนออกไปเพราะว่ามันยาวโพดพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ มาไหว้ตรงนี้นะครับ รูปปั้นกุมารทองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ลูกศิษย์เพิ่นทำพิธีนะครับก็มื้อนี้นะครับมานำกันหลายช่องนะครับทีมงานเจ๊แดงนะครับบ่ว่าสิเป็นเจ๊แดงคนเดิมแป้งไลล่านะครับเดือนสกาวมดชาแนลเพชรพารวยพหัสนะครับแล้วก็ผมดอลล่าร์นะครับมานำกันเกือบทุกช่องนะครับสีนกนะครับที่เพิ่นติดธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้มานำ นะครับ นี่ครับกำลังทำพิธีอยู่ หลังจากที่พระอาจารย์สวดให้แล้วนะครับ เพิ่นก็มาให้ลูกศิษย์เพิ่นทำพิธีการขอโชคขอลาภกัน เดี๋ยวเราก็สิเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนี่ล่ะพี่น้องนะครับผม ครับเจ๊แดงเพิ่นก็ยืนอยู่ข้างในนะครับเนาะนะครับเกาะติดทุกสถานการณ์เลย นะครับ ตอนนี้ก็ไหว้ตรงจุดนี้แล้วนะครับ เพิ่นก็สิพาไปตรงศาลปู่ย่านะครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราย่างตามเพิ่นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นสิย่างไปทางศาลปู่ย่านะครับผม นี่ครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นก็ให้เป็นงวดที่สองเนาะพี่น้องก็ญาติโยมเพิ่นก็มาเบิ่งนำหลายนะครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง แต่ก็บ่หลายคัก นี่ครับผม ศาลปู่ย่านะครับผม การทำพิธีก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันว่าสิได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นทำพิธีแบบใดก็ทันได้รู้ดอกนะครับ เพิ่นให้ลูกศิษย์เพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นแค่สวดให้นะครับ พระอาจารย์เพิ่นได้สวดให้นะครับได้ตัวเลขจั่งใดนะครับสิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ ขอโชคขอลาภอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้ตัวเลขนะครับ เพิ่นก็สิเอาออกมาให้เบิ่ง ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง นะครับ มาลุ้นไปว่าสิได้ตัวใดนะครับผม
เปิดบอลลูกแก้ว ลูกบอล ลูกบอล อันนี้มีสองลูกบอล
ตอนนี้นะครับก็ขอโชคขอลาภได้เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับคันผู้ใดแนมบ่ทันเบิ่งบ่ชัดนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้เพิ่นให้มา
เลขสอง
เป็นสองตัวก่อนนะครับพี่น้อง
เลขสอง
สองนะครับ ออกมาแล้วนะครับสอง
โอเลขลาง
ได้แล้วนะครับ
เพราะว่ามีสอง
สองกับหยังน้อพี่น้องนะครับ มาลุ้นไปนำพร้อมกันนะครับผม เว้าแรงบ่ได้เดี๋ยวมันสิรบกวนเพิ่น <laughs> นะครับ ตัวที่สองเป็น
โอ้สองเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดนะครับพี่น้องสองกับเจ็ดครับพี่น้อง
สองเจ็ดอันนี้เลขล่างเนาะ
เดี๋ยวนะครับผู้ใดเบิ่งบ่ชัดนะครับ ดอลลาร์จะขึ้นเป็นตัวเลขให้หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะนะครับให้เบิ่งกันเอาจั่งใดก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับพี่น้อง อันนี้คือสองตัวแรกนะครับ ได้สองกับเจ็ดนะครับพี่น้อง
ล่างสองเจ็ดค่ะท่านผู้ชมล่าง
โอ้ยายเขียนไว้เลย
โอ้ยขนคิงลูก
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันนะครับกับสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ
เลขสองเจ็ด
ครับ เพิ่นสิเปิดแบบสามตัวอีก นี่ครับ
สามตัวลงมาลูก
อันนี้เลขล่างสองเจ็ดอันนี้เลขบน
ว่าสิได้ตัวใดนะครับ อันนี้เพิ่นต้องการที่สิมาเฮ็ดมาสร้างวัดนะครับพี่น้องก็สร้างเจดีย์สีส่องฟ้านะครับผม เพิ่นก็เลยทำพิธีให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสามตัวสิมีตัวใดแหน่นะครับผม มาแล้วครับพี่น้องตัวแรก
เจ็ด
ตัวใดน้อ
เจ็ดอีกแล้วบนบนเลขบน
เจ็ดครับพี่น้องเจ็ด เจ็ดนะครับ ตัวแรก ตัวที่สองนะครับ
เบรกแรงๆค่ะ
ผู้ใดเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอนะครับ คันเบิ่งบ่ชัดปานใดจะขึ้นตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม นะครับ คุณยายเพิ่นกำลังแกะออกมาเบิ่งอยู่
อันนี้สอง
ตัวเลขตัวใดนะครับ
ศูนย์
ศูนย์นะครับผม ศูนย์
เจ็ด
ได้แล้วครับเจ็ดกับศูนย์นะครับพี่น้อง
เจ็ดศูนย์
ตัวสุดท้ายนะครับ
เอาลุ้นลุ้นลุ้นเนาะ
ตัวสุดท้ายอิหยังน้อนะครับ
อืมอย่า
ห้า ห้านะครับ เจ็ดศูนย์ห้า ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือสามตัวนะครับ เป็นการทำพิธีนะครับ ขอจากศาลปู่ย่านะครับผม ตอนนี้ก็ได้ตัวเลขหมดแล้วนะครับ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นเป็นตัวเลขให้เบิ่งเทิงหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ได้เจ็ดได้ศูนย์ได้ห้า
อืมเจ็ดศูนย์ห้ากับสองเจ็ด
นะครับผม เป็นอันว่าพิธีเสร็จสิ้นนะครับพี่น้อง ก็ได้แล้วผู้ใดมักนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง หรือเอาไปเป็นแนวทางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า หวยอันนี้ก็คือเราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับ อันนี้เป็นการทำพิธีของเพิ่นนะครับ เอาไปเป็นแนวทาง คันมันใกล้มันตรงกับใจที่เรามักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม สำหรับผู้ใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะช่องดอลลาร์ ชาแนล หม้องใดมีเลขเด็ดเลขเด่นเลขดังนะครับ ดอลลาร์ก็สิไปหามาให้ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ โชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ข้างล่างสองเจ็ดข้างบนเจ็ดศูนย์ห้านี่คือเจ็ดศูนย์